สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าทุกคนค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับช่องแม่รุ่งคนหนองบัวบ้านเฮาคือเก่าจ้านี่แม่รุ่งออกมาสำรวจข้างนอกแล้วค่ะทุกคน
มื้อนี้
ออกมานอกบ้านออกมาอีกแล้วจ้า ออกมาเบิ่งไซต์งานค่ะ ไซต์งานอยู่นี่ที่แม่รุ่งมาเฮ็ดนี่ก็คือเป็นหลังที่สามแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะ เป็นหลังสุดท้ายของตรงนี้ละค่ะ อยู่ที่จังหวัดเลยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากสิมีบ้านหลังงามๆไว้ตอกออกแตกแอกไว้ถ้าอยู่อาศัยนะคะเนาะกะทักเข้ามาหาแม่รุ่งได้เด้อค่ะเด้อแม่รุ่งมีทีมงานคุณภาพมากๆเลยค่ะ พร้อมอยู่เป็นหลังเลยจ้า ราคาเป็นกันเองจ้า ราคาน่ารักมากๆเลย แม่รุ่งเองก็เพิ่งทำเพจนะคะเนาะ แบบว่าก็บ่ค่อยได้ลงภาพที่เป็นเกี่ยวกับเนื้องานของตัวเองปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเอาลงให้เบิ่งแบบคร่าวๆนั่นก็คือ เอามาให้รับชมกันดูว่าเออบ้านก็มีความสวยงาม หรือว่าผู้ใดที่อยากจะสร้างบ้านหรือหยังเนาะค่ะเนาะก็แจ้งแม่รุ่งเข้ามาได้เด้อจ้าไผอยากจะเข้ามาเบิ่งด้วยความสวยงาม
หรือจ้า
เบิ่งเพื่อความอ่าอยากเข้ามาเบิ่งว่าเอ๊ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดก็เข้ามาเบิ่งกันได้จ้า อันนี้คือถ่ายภาพไซต์งานมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้เจาะลึกงานแต่อย่างใดเด้อจ้า เพราะว่ามื้อนี้ออกมาอ่าวัดขนาดของหน้าต่างเนาะค่ะ ส่วนตัวเองทีมงานของแม่รุ่งนั่นก็คือรับทำหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ ทุกคนค่ะพร้อมอยู่ราคาน่ารักเป็นกันเองตามขนาดของ หรือว่าความยากง่ายของชิ้นงานเด้อจ้าเด้อโอเคจ้า ถ้าเกิดผู้ใดเบิ่งมาฮอดตรงนี้แล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่รุ่งแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่รุ่งเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิได้เบิ่งบ้านงามๆสวยๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ